สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับต่ายบ้านทุ่งมื้อนี้ต่ายบ้านทุ่งตื่นแต่เช้าค่ะตีห้าสิเดินทางไปอุดรจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมจ้ะอ่าเบิ่งเด้อค่ะ ว่าเฮาขนอีหยังไปแหน่ค่ะปานไปอยู่เป็นเดือนค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจ้ะไหนค่ะเบิ่งโอ้ยค่ะ ไปเฮ็ดบุญพร้อมค่ะ ไปอ่ายามพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็หลังจากไปเอ่อเสร็จแล้วก็สิไปต่ออำนาจเจริญค่ะใกล้เวลาแล้วค่ะ ออกเดินทาง เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่อุดรเลยเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะต่ายบ้านทุ่งฮอดอุดรแล้วค่ะ
ดีครับ ผมดีใจแล้วครับที่พาพี่น้องเพื่อนนะครับ ไปไปไปเที่ยวนะทัศนศึกษาส่วนในมาดามใต้มาครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเขาติดตามเนาะ
ต่ายบ้านทุ่ง ค่ะ
เดี๋ยวผมติดตามกันนะครับเด้อ
นี่ค่ะนักนักท่องเที่ยวค่ะ มาเที่ยว
เอามันเกินนั่งดิเนี่ย
ทั้งหน้ารถสิบ่มีคนนั่งได้ปะ
เอายาย
มารถกับนี่ครับ
โอเคค่ะ ไปพ้อกันอยู่ไฮเนาะค่ะ สิพามันไปชมสวนก่อน เดี๋ยวจะเปิด
เบอร์นั่ง
นี่ค่ะไก่ค่ะพาน้ำเที่ยว พี่แหล่ค่ะ พี่แหล่อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวมาจาก
สู้ๆค่ะสู้ๆสู้
สวัสดีค่ะ
มาจากพัทยาค่ะ
จ้าสวัสดีนะคะทุกคน
อันนี้คนนี้ นี่ค่ะ อันนี้ลุงตีฟค่
สวัสดีครับ
ระวังหมวกปลิวนะลูกพี่
ะ
สนุกที่นี่เหรอ
สนุกสนุกไหมได้กินข้าวจี่ด้วยนะตอนเช้า
ข้าวจี่
สนุกอุดรอร่อย
เออ
มาก
มากนะคะ
เออ ขอบคุณค่ะ
มาเป็นนักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดชลบุรีค่ะ
อืมค่ะอากาศเป็นยังไงบ้างคะที่
ค่ะ
โอ้อุดรหนาวตอนเช้าเช้าๆแต่ว่าตอนนี้โอเค
อุดร
อากาศดีมากค่ะ
สวยมามันฮ้อน
ฉันรักอุดรค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณสมคิด
อากาศดีมาก นอนหลับสบายค่ะ
นี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
คุณนัชชาล่ะคะ
ค่ะ อากาศดีค่ะ
แล้วนอนเป็นไงบ้าง
ดีเวอร์ค่ะ นอนเจ็บกระดูกมากเลยค่ะ
อันนี้ก็ไกด์เราค่ะ ไกด์นำเที่ยวค่ะ ค่ะ โอ้โหโอเคค่ะ ไปเจอกันที่ไร่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใต้บ้านทุ่งกับสิผ้าอันฝรั่งคนไปเที่ยวสวนค่ะ นักท่องเที่ยว ตอนนี้เขากำลังจัดทัวร์อยู่ค่ะ อันนี้ <laughs> พาฝรั่งไปชมสวน อันนี้ มิสดอน อันนี้คุณสตีฟ
มาสิสนุกที่นี่
โอ้ ยมาสิสนุกที่นี่ อันนี้เป็นไกด์นำเที่ยวค่ะ คุณพิมพ์ <laughs> อันนี้น้องทีน่า
บ๊ายบา
ฮัลโหล
ย
ถนนเฮากับสิแบบว่าเป็นลักษณะจังสิล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะ สะดวกสบายจ้ะ มีครบทุกอย่างค่ะ
ดีนะที่หน้านั่งทับตรงนี้
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะปีน
อ๋อ มันจะมันจะยกใช่ไหมคะ
เรา
หนักใช่ไหม
ขาหน้าบ้านเราดีเนาะเรามาเปิดประทุนกัน ค่ะ เออ
You like that? No?
เออ
That sound for you?
ดอน you ชอบไหม โอเค โอ้ yeah
ชอบไปอะลุงไม่รู้เรื่อง
โอ้ ตอนนี้กำลัง โอ้โห ตอนนี้ระวังตูดใครตูดมานะโอ้
ไปละตื่นเสียงว่าเจ้านี่ล่ะ
โอ้เออ
ตื่นเสียง
welcome to my farm
เย้ เย้
โอเคจ้าตอนนี้เขากลับมาหอดไทยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ฝรั่ง
สวนอันนี้คือสวนอะไรคะพี่ต่าย
อันนี้หน่อไม้ฝรั่งค่ะ
โอ้โหหน่อไม้ฝรั่งออกเสียงให้ถูกใช่ไหมทุกคนหน่อไม้ฝรั่งอ๋อ
หน่อไม้ฝรั่งนี่ asparagus yes
สวนหน่อไม้ฝรั่งนะคะ
นางเปิดประทุนมากค่ะนี่ค่ะ โอ้โห โอ้โหไอ้ยาลุงดอน ฮัลโหล ว้าว
โอ้ยบ้าแล้วค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อ่า หลังจากที่เฮาอันไปเบิ้งไฮมาแล้ว ต่อไปเฮาก็สิไปเบิ้งอ่าขึ้นผาสิงค่ะ ไปไปเบิ้งอ่าอ่าสถานที่อ่าหมู่บ้านผาสิงจ้ะถ้าอันหมู่ฝรั่งเขาจะไปเที่ยวที่จิบแฟแลภูค่ะปะเฮาไปพ้อกันอยู่พุ่นเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง จ้ะถ้าหมู่เพิ่นมาส้มเนาะเพิ่นถามความรู้สึกเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่ามักอยู่ค่ะ
Bigger and more equipment.
ค่ะ อันนี้ก็
And I still stay out for six weeks. You keep moving the whole time. Unless you change your job, moving location.
ก็เชิญมานะจ๊ะ บรรยากาศดีมากค่ะพ่อแม่พี่
ที่สั่งสักทีแท้
น้อง
ผมเห็นพี่สั่ง
That's why I want to get a
จิบแฟแลภ
พี่ไม่เคยเสวยสักที
ู
I found out too, because I never did it.
พิจารณาบาน เฮ้ยนี่ผมไม่ชอบเลย
อยู่บ้านผาสิง ค่ะ
So when the boat is in the country's waters,
นี่ครับ
จะมา เลยพ่อแม่พี่น้อง
considered out of the states. But when the boat goes to international waters, you're considered in the U.S.
บรรยากาศดีอีหลีจ้ะ
Even if you're in.